สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเรือนเพาะชำต้นพุดซ้อนนะครับ ก็เป็นต้นพุดซ้อนที่เราเคยพาไปดูสวนเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนเพาะชำสำหรับขยายพันธุ์ตามออเดอร์ของลูกค้า เวลาที่มีลูกค้าสั่งซื้อต้นพันธุ์เข้ามาเราก็จะ ตัดกิ่งแล้วก็เอามา เพาะชำไว้ในโรงเรือนแบบนี้นะครับ โรงเรือนก็จะเป็นโรงเรือนแบบปิดไม่ให้อากาศเข้าเลยนะครับ ด้านล่างของโรงเรือนก็จะ ใช้ดินทับขอบด้านล่างไว้ ปิดเพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับ ตัวโรงเรือนก็จะคลุมด้วยผ้าพลาสติก แล้วก็คลุมทับด้วยผ้าสแลนอีกทีหนึ่ง ในส่วนของระบบน้ำก็จะมีการติดสปริงเกอร์ไว้ด้านใน แล้วก็ติดตั้งวาล์วเปิดปิดไว้ด้านนอกแบบนี้นะครับ เวลาที่เราให้น้ำเราก็จะไม่เปิดโรงเพาะชำเราก็จะเปิดน้ำ เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือภายในของเรือนเพาะชำ เป็นโครงสร้างแบบง่ายๆนะครับทำจาก ไม้ไผ่ทั้งหมดเลย แล้วก็ติดตั้งระบบน้ำไว้ภายในเพื่อความสะดวกในการรดน้ำ ข้อดีของการเพาะชำไว้ในโรงเรือนแบบปิด ก็คือจะช่วยให้ต้นพันธุ์มีอัตราการรอด 100% เลยนะครับ ส่วนวิธีการเพาะชำ ก็จะง่ายๆเลยครับ เราก็จะไปตัดต้นพันธุ์มา แล้วก็ไปแช่น้ำยาเร่งราก จากนั้นก็เอามาปักลงในถุงเพาะชำที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วก็นำมาเรียงไว้ในโรงเรือน ให้น้ำวันละ2 ครั้งเช้าเย็น เป็นระยะเวลาประมาณ1 เดือน เราก็จะได้ต้นพันธุ์พร้อมที่จะนำไปปลูกลงดินได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจอยากจะได้ต้นพันธุ์พุดซ้อนไปปลูกไว้เป็นไม้ประดับตามบ้านเรือนก็สามารถที่จะติดต่อ เข้ามาได้เลยนะครับ ในราคาต้นละ10 บาท สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ